สวัสดีครับ show host คิมกยองจินครับ ผมใช้ชีวิตมากกว่า สิบสอง ปีทำหน้าที่เป็น show host แล้วสินค้าหลักๆที่ทำก็เป็นหมวดสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันด้วย อย่างผงซักฟอกผมก็ขายมาประมาณ สิบ กว่าชนิดแล้วครับ แล้วน้ำยาซักผ้าส่วนใหญ่จะประกอบด้วยสารเคมีเยอะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติมีไม่ค่อยเยอะหรอกครับ แล้วถึงต่อให้มีธุรกิจขนาดใหญ่ก็ไม่ค่อยผลิตแบบนี้กันสักเท่าไหร่หรอกครับ ส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจขนาดเล็กที่ผลิตกันนะครับ จึงไม่ค่อยมีประวัติหรือความน่าเชื่อถือด้านความเสถียรหรือประสิทธิภาพในการทำความสะอาด จึงยากที่จะเชื่อแล้วซื้อมาใช้ครับ สำหรับคนที่อยากซื้อแต่กำลังคิดลังเลอยู่ อะโทมี่เรามีผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่ผลิตจากส่วนประกอบจากธรรมชาติครับ และวันนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จัก เมื่อก่อนผมก็เคยทำงานด้านประกันความปลอดภัย พวกประกันสุขภาพมาเยอะ และรู้ดีครับว่าจริงๆแล้ว ผิวไม่ใช่แค่ห่อหุ้มเนื้อปกป้องร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่ยังทำหน้าที่ดูดซึมด้วยครับ สสารไม่เพียงแต่จะเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านทางจมูก หรือปากเท่านั้น แต่ยังสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านผิวหนังอีกด้วย นอกจากผิวหน้าแล้ว ผิวกายก็นับว่าเป็นผิวหนังด้วยนะครับ ดังนั้นทั้งตัวของเราสามารถดูดซึมสสารเข้าไปได้ นั่นเองครับทำให้ตอนนี้มีคนตามหาผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่ผลิตจากส่วนประกอบจากธรรมชาติเยอะมาก น้ำยาล้างจานอาจจะมีขายเยอะครับ แต่น้ำยาซักผ้ามีน้อยมากๆเลย ว่าแต่สินค้าไหนที่เราจะสามารถใช้ได้อย่างวางใจ ผมเลยเตรียมนี่มาครับอะโทมี่ผลิตภัณฑ์ซักผ้าและอะโทมี่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ที่ใช้อย่างวางใจได้แน่นอน ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกเปิดให้ดูเลยครับ นั่นก็คือผงซักฟอกครับ อัปเกรดเรียบร้อยครับ ถุงบรรจุต่างจากของเดิมด้วยครับ อย่างแรกปริมาณก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จาก สองจุดสี่ กิโล เพิ่มอีก สี่ร้อย กรัมกลายเป็น สองจุดแปด กิโล แต่ราคาเท่าเดิมนะครับ เพิ่มแค่ปริมาณจึงทำให้ยิ่งคุ้มราคาขึ้นไปอีก ใช่ไหมล่ะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอวางและอธิบายให้ฟังต่อนะครับ ก่อนอื่นเลยถุงบรรจุเป็นถุงพลาสติกครับ ข้อเสียข้อเดียวของผงซักฟอกคือมันอ่อนไหวต่อความชื้นใช่ไหมครับ เพื่อป้องกันปัญหาเหล่านั้นอะโทมี่เลยบรรจุในถุงพลาสติก และเพิ่มซิปล็อกอีกชั้น เพื่อรักษาสภาพความเป็นผงให้ได้อย่างยาวนาน แล้วข้อดีของผงซักฟอกแบบนี้คืออะไรครับ มันเข้มข้นมากใช่ไหมล่ะครับ เพราะสกัดน้ำออกหมดเหลือผงเข้มข้น ใช้แค่นิดเดียวก็ซักได้เยอะแล้วนะครับ นอกจากนี้ยังเก็บในห้องอเนกประสงค์ได้สบายเลยครับ สำหรับผงซักฟอกสองถุงนี้สามารถใช้ได้ สองร้อย ครั้งขึ้นไป ผงซักฟอกนี้ปริมาณ สองจุดแปด กิโลที่สามารถซักผ้า ห้า กิโลได้ สองร้อย ครั้งขึ้นไป เหมาะกับการใช้งานมากๆเลย แล้วผงซักฟอกแบบนี้มีข้อหนึ่งที่เรียกว่าเป็นข้อเสียได้ก็คือ มันจะจับตัวกันครับ ต่อให้ทำแพ็กเกจดีแค่ไหน มันก็จะจับตัวกันครับ เมื่อเวลาผ่านไปจะเกิดกรณีที่มันแข็งตัวจับกันเป็นก้อนได้ เพื่อป้องกันไม่ให้จับตัว เมื่อก่อนจะใช้สารป้องกันการจับตัวอย่างซีโอไลท์ แต่ซีโอไลท์ก็ไม่ใช่สารที่ไม่ดีหรอกนะครับ แต่มันจะเกิดสารตกค้างได้ ซึ่งเราได้ใช้เทคโนโลยีเข้าไปแก้ปัญหานี้จึงสามารถใช้ได้แบบไม่เหลือสารตกค้าง ในกรณีที่เป็นส่วนประกอบสำคัญ เราใช้สารทำความสะอาดจากธรรมชาติเป็นหลัก แต่ถ้าดูกันอย่างละเอียดแล้วจะเห็นว่ามีผงโซดาธรรมชาติ ต่อไปเป็นเบกกิ้งโซดาเป็นสารยอดฮิตกันเลยใช่ไหมครับ เรายังใช้สารสกัดจากใบสน Impact Zym สารลดแรงตึงผิวจากธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องกังวลกับสารประกอบหลักเลยครับ เราสามารถใช้ได้อย่างวางใจเลยล่ะครับ ผลิตภัณฑ์ชิ้นที่สองก็คือผลิตภัณฑ์ซักผ้านั่นเอง เพราะเป็นน้ำยาซักผ้าที่สกัดเข้มข้นมาก และให้มาถึง สอง กิโลกรัม เป็นปริมาณที่จุใจมากๆ ราคาดีสุดๆเลยล่ะครับ เหมาะกับคนแบบไหนเหรอครับ ก็คนที่เพิ่งเปลี่ยนเครื่องซักผ้าไงล่ะครับ เดี๋ยวนี้เครื่องซักผ้าฉลาดขึ้น มันจะเทน้ำยาซักผ้าให้เราเอง คนที่ใช้เครื่องซักผ้าแบบนี้จะต้องใช้ชนิดน้ำครับ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ มีส่วนประกอบจากธรรมชาติมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสินค้าที่ปลอดภัยใช้ได้อย่างวางใจเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าปากแค่พูดว่าดีต้องเชื่อเลย นั่นมันเมื่อก่อนครับ แต่ตัวนี้เราได้รับการทดลองจากเดลมาเทสเยอรมนีมาครับ ซึ่งการทดสอบนี้จะมีหลายระดับครับ เราผ่านการทดสอบการไม่กระตุ้นผิว ได้ระดับที่ดีที่สุดหรือ Excellent มานั่นเองครับ เลยเป็นน้ำยาซักผ้าที่เชื่อถือและไว้วางใจได้ครับ ผลิตภัณฑ์ชิ้นที่สามที่ผมจะแนะนำคืออะโทมี่น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ อันนี้ปริมาณเท่ากับน้ำยาซักผ้าเลยครับ ปริมาณ สอง กิโลกรัม สกัดแบบเข้มข้นสูง มีหลายคนที่ระบบทางเดินหายใจมีปัญหา หรือผิวแพ้ง่ายอยากใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มแต่ใช้ไม่ได้ครับ แต่ผลิตภัณฑ์นี้วางใจได้เลย เพราะใช้ส่วนประกอบจากธรรมชาติเป็นหลักเลยนะครับ กลิ่นก็เช่นกันครับ เราตัดสารเคมี ยี่สิบหก ชนิดที่สามารถก่อให้เกิดอาการแพ้ออกไป แล้วใช้กลิ่น Free Allergy ครับ หากมีคนที่กลัวกับกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่ม ผลิตภัณฑ์ที่คุณสามารถดื่มด่ำกับกลิ่นได้อย่างเต็มที่ได้ออกมาแล้วครับ เมื่อผมได้รับผลิตภัณฑ์น้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มมา ผมก็เอาไปใช้กับเครื่องซักผ้าของเพื่อนครับ แล้วผมก็ใส่เสื้อผ้ากับพวกผ้าเช็ดตัวลงไปซักครับ แต่พอตักกลิ่นน้ำมาดมดู ไม่มีกลิ่นสังเคราะห์ฉุนจมูกเลยครับ ปกติเวลาเข้าเครื่องอบแห้ง กลิ่นหอมบนเสื้อก็จะหายไปหมด แต่นี่ใช้แล้วกลิ่นยังติดอยู่ หอมอ่อนๆครับ ผมชอบจุดนี้มากครับ และถ้าพูดจากที่ได้สัมผัสแล้ว ตอนนอนแล้วตื่นมารู้สึกสบายเลยครับ เวลานอนอาจจะหายใจสูดกลิ่นเข้าไป อาจจะสัมผัสกับผิวเยอะก็ได้ บางครั้งเลยรู้สึกระคายเคือง แต่ตัวนี้รู้สึกแตกต่างชัดเจนให้ความรู้สึกที่แตกต่างครับ ผงซักฟอกน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม แค่ใช้ให้ถูกเวลาก็ได้แล้วครับ การหาซื้อผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่ทำจากส่วนประกอบจากธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ และยังหาสินค้าที่มีประวัติการขายอย่างยาวนานได้ยากอีก รวมถึงการจัดเซ็ตสินค้าที่คัดเฉพาะตัวเด่นๆ เหมาะกับการใช้เซ็ตที่ให้เฉพาะสินค้าที่เราจำเป็นต้องใช้ก็ไม่ได้ง่ายเลย อย่าลืมลองใช้เพื่อสุขภาพของคนในครอบครัวดูนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนโจโฮส